นะก่อนจากก็ให้ หลวงพ่อพระครู ปทุมภาวนาจารย์เจ้าวาดวัดป่าเจริญราษฎร์ท่านได้มาให้ข้อคิดก่อนที่จะเดินทางกลับขอกราบรัตนาด้วยความเคารพ
พระคุณเจ้า พระวิปัสสนาจารย์ ทุกรูป เราได้ชื่อว่าเป็นพระวิปัสสนาจารย์เต็มตัวแล้วนะ ฉะนั้น สิ่งสำคัญ <coughs> อาจาระ คำว่าอาจาระ ของพระวิปัสสนาจารย์ พึงระมัดระวัง พึงระมัดระวังไว้เสมอ อ่า เมื่อกี้ หลวงพ่อพระครูประกาศสมาธิคุณท่านก็ได้พูดแล้ว กลับไปวัดนะ อะไรก็ไม่ดีทั้งหมดได้จัดระเบียบสังคมวัดยุ่งเลยนะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญเราพึงระลึกเสมอว่า อาจาระ ของความเป็นพระวิปัสสนาจารย์ จะต้องมีมากกว่าพระธรรมดา ทำไมอ่ะ พระธรรมดาก็มีอาจาระ อยู่แล้ว ฉะนั้นพระวิปัสสนาจารย์ต้องมีอาจาระ วัดสิบสี่ วัดสิบสี่พระคุณเจ้าต้องไปศึกษาดู ว่าในวัดสิบสี่เราบวชมาเคยได้ปฏิบัติเคยได้ฝึกหรือยัง นะ ในวัดสิบสี่นั้นแหละ จะเป็นตัวบ่งบอกถึง ผู้ที่เคยผ่านการฝึกอบรม ผู้ที่เคยผ่านการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ ท่านต้องฟังให้ดี ว่าวัดสิบสี่มันมีอะไร ท่านไปเปิดดูนะ ดูพระไตรปิฎกก็ได้หรือจะเปิดดูใน อินเทอร์เน็ตก็ได้ search ดู ว่าวัดสิบสี่มีอะไรบ้าง ก็คือข้อปฏิบัติ ของพระคุณเจ้า ที่มีต่อใครต่อใครต่อใคร อยู่ในนั้นทั้งหมดครบ ภาษาคนก็เรียกว่ามารยาทของความเป็นพระ ที่จะพึงปฏิบัติต่อกัน แล้วผมขอฝากไปอีกสิ่งหนึ่งเวลาท่าน ได้รับเชิญหรือรับนิมนต์ รับเชิญญาติโยมขนิมนต์ไปสถานที่ต่างๆไปหน่วยงานไปสำนักงาน อันเนี้ย มีแน่นอน ถ้าพระคุณเจ้ารักษาตัวดีๆหลวงพ่อบุญเลิศเหมโกผู้เสมอจงเตรียมตัวไว้รอวาสนา จงเตรียมตัวไว้รอวาสนา อันเนี้ยคือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม ซ้อมให้ดีท่าทีสง่า ของความเป็นพระกรรมฐาน ความเป็นพระกรรมฐาน เดินไป เขาก็รู้แล้วยี่ห้อของพระกรรมฐาน นะ ไม่ใช่ ย่ามใหญ่ๆใส่อะไรได้เต็ม อัดเข้าไปไม่หยุดสักที นั่นไม่ใช่กรรมฐานนะ พระแบกฐาน แบกขี้ มีแต่แบกขี้ไปหมดละอันนั้นก็ใช่ของกูอันนี้ของกู นะแบกขี้สุดท้ายเอายังไง ไม่เอาอะไรเลยเอาไปอะไรไปไม่ได้ นะ สิ่งที่ติดตัวเราก็คือคุณธรรมคุณสมบัติ ของพระวิปัสสนากรรมฐาน นะ เมื่อกี้อย่างหลวงพ่อ ยาบาท่านว่านิพพาน เป็นบรมสุขอย่างยิ่งมันเหนือสุขเหนือทุกข์ นะถ้าเขาถามว่าวันนี้ เราต้องแปลให้เขาได้ นับวันนี้มีบาลีอยู่นี้แปลว่าลงแปลว่าเข้าออก นี้เข้าลงนี้ไม่มีออก นะ ผ่านมาจากวารณะ ความสงบอย่างยิ่ง เหนือสิ่งอื่นใด คราวนี้เราต้องรู้คราวนี้สิ่งที่พระวิปัสสนาจารย์ต้องรู้ อะไรบ้างหนึ่ง ญาณสิบหก ญาณสิบหก เราได้เรียนกันมาแล้วใช่ไหมสองเดือน ทั้งดวงจิตก็ได้เรียนแล้ว จิตดวงสุดท้ายเป็นยังไงจุติจิตเป็นยังไงปฏิสนธิจิตเป็นยังไง ปฏิสนธิขันธ์ปฏิสนธิรูปปฏิสนธิวิญญาณเป็นยังไง อยู่ในนั้นอยู่ในหลักปฏิบัตินี้หมดเลย บางรูปบอกว่าผมไม่เข้าใจเลยอาจารย์ ทำไมจะเข้าใจ ท่านทำใจให้สงบ นิ่งๆพอทำใจสงบนิ่งๆแล้วท่านจะรู้ ไม่ใช่จินตนาการนะนะ ภาวนาพองน้อยยุบหนอพองยุบหนอเนี่ย มันจะเกิดปรากฏการณ์ของจิตขึ้นมา ให้เรามีสติกำหนดให้ทัน รูปนามเป็นยังไง อารมณ์เป็นยังไง สภาวะอารมณ์เป็นยังไงสภาวะจิตเป็นยังไงสภาวะรูปเป็นยังไง อันเนี้ย เมื่อท่านออกไปจากนี้ท่านต้องเจอแน่ จะอารมณ์อะไรก่อนตั้งแต่ขึ้นรถแล้วแล้วกระทบแล้ว ต้องรู้หนอรู้หนอให้ทัน นะ คราวนี้เตรียมตัวไว้รอวาสนา บางทีพระหลวงพ่อที่เจ้าวาดที่วัดเรา บอกเออได้ยินข่าวว่ามาปฏิบัติกรรมฐานสามเดือนอบรมวิปัสสนาจารย์ นิมนต์มาหน่อย มาทำอะไรมาสอนหน่อย นี่แหละมาสอนหน่อยบอกไม่พร้อม เสียชื่อพระวิปัสสนาจารย์ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่ทุกเวลา นะ ผมยังไม่ออกจาก ที่อบรมนะ โยมก็นิมนต์ไปสอนแล้วไปไหนไปเรือนจำ อ่า สตาร์ทครั้งแรกเลยไปเรือนจำ นะ โดยที่เราได้ตั้งตัวได้เตรียมตัวไม่ไม่ได้ตั้งหรอกแต่เราอาศัยเราฝึกมาพร้อมแล้ว มีหน้าที่ เข้าสู่สงครามรบอย่างเดียว ไม่ถอย ให้มันตายในสนามรบเลย ฝึกมาแล้วอย่าให้เสียเชิงพระวิปัสสนาจารย์ สามเดือนแล้วนะ พอผมอบรมเสร็จ ผมได้พักสามวัน งานต่อเนื่องกันตลอด งานต่อเนื่องกันตลอด อย่างเช่นสมัยที่ผมอยู่ที่เนี่ย อบรมนักเรียนมีวันหยุดอยู่สองวัน วันเข้าพรรษากับวันออกพรรษา นักเรียนจะเต็มนี่เลย อยู่ตลอดโรงเรียนในกรุงเทพทุกโรงเรียน วิปัสสนาจารย์พระวิปัสสนาจารย์ต้องทำได้หลายอย่าง ไม่ใช่มีศักยภาพนิดเดียว เราต้องมีศักยภาพมาก หลายอย่างเพราะอะไรทุกรูปผ่านความเป็นฆราวาส บรรลุนิติภาวะมีประสบการณ์มาหมดแล้ว คราวนี้มาบวชมีประสบการณ์ในการเป็นพระ นั่นแหละประสบการณ์ตัวนี้เอามาใช้ประโยชน์ นะ มาใช้ประโยชน์ ที่เราได้หนังสือไปเนี่ยอ่านให้ดี คู่มือวิปัสสนาจารย์ นั่นคือหนังสือ นั่นคืออาจารย์ใหญ่ติดตัวไปตลอดเวลา แล้วจำไม่ได้ก็เปิดดู นะ ถ้าเปิดดูแล้วมันไม่จะก็ท่องท่องแล้วก็เขียนเขียนแล้วก็ท่อง แล้วท่านจะไปเทศที่ไหนไปได้ตลอด งานแรกก็จะตกใจบ้างตื่นเต้นบ้าง ขี้แตกเยี่ยวแตกบ้างเวลาเขาจะนิมนต์ปวดท้องเขาบ้าง ก็สู้ไปก่อน พอมากขึ้นมากขึ้นมันชำนาญ ขึ้นเวทีบ่อยๆมันก็สบายแล้ว นั่นแหละเราจะได้เป็นพระวิปัสสนาจารย์เต็มตัวได้ ตอนนี้ บ้านเราต้องการพระวิปัสสนาจารย์แท้ๆนะ ไม่ใช่พระวิปัสสนาจารย์ปลอมๆวัดหลายวัดต้องการอยากจะเอาเป็นวัดเป็นสำนักปฏิบัติธรรม แต่หาพระวิปัสสนาจารย์ไม่ได้ ต้องไปขอ รายชื่อพระวิปัสสนาจารย์ที่ผ่านการอบรม จากไหนบ้างล่ะอย่างเช่นจากวัดสุวรรณประสิทธิ์ นะ จากมจร จากธรรมโมลี หรือจากพม่า สิ่งเหล่านี้ หลายวัดอยากจะทำเป็นสำนักปฏิบัติธรรม ยิ่งในหลวงรัชกาลที่สิบ ท่านยิ่งต้องการให้พระเป็นพระปฏิบัติ มาก นะไม่นานหรอกเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย มหาเถรสมา มหาเถรสมาคมมีอำนาจเต็มใบ เมื่อไหร่ เมื่อนั้นพระวิปัสสนาจารย์เราจะเริ่ม ทำหน้าที่ได้อย่างภาคภูมิใจ ทำหน้าที่ได้อย่างภาคภูมิใจเพราะวันนี้ได้คุยกับเลขาสมเด็จ นะ ก็บอกว่ากำลัง กำลัง ที่จะปล่อยวาระอำนาจจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กับพระมหาเถรสมาคม ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มใบ ไม่ปีปีหน้าก็ปีหน้า ภายในปีนี้กำลังทำการจัดระเบียบทั้งหมดอยู่ ฟังแล้วก็น่าชื่นใจ ท่านท่านใบที่ท่านได้ไป นะใบวุฒิบัตรบัตรประจำตัว รักษาไว้ เก็บไว้ นะ มันจะมีเรคคอร์ดอยู่ในพระอยู่ในเขต นะส่วนกลาง เวลาเขานิมนต์พระ สำนักงานพุทธศาสนาเขามีชื่อไว้เลย นี่ผมบอกไว้ที่ผมเจอมาแล้วที่ผมโดยไม่รู้ตัว ไปขอเป็นสำนักปฏิบัติธรรมเขาบอกขอบัตรวุฒิบัตร ผ่านการอบรม นะ ดีว่า ผมได้ผ่าน หลายวัด หลายสำนัก ชื่อมันขึ้นหมดเลยเรียงเต็มหมด ทั้งภาค ส่วนกลางทั้งส่วน ปริมณฑล นั่นแหละเราจะเป็นบุคคลสำคัญของวัด ของอำเภอนั้นตำบลนั้นเขตนั้นทันที นะ แม้แต่ต่างประเทศถ้าไม่เป็นวิปัสสนาจารย์เขาก็ไม่ตั้งให้ เป็นวัดปฏิบัติเป็นสำนักปฏิบัติธรรม นะ สำนักปฏิบัติธรรมมีศักดิ์และสิทธิ์ เท่ากับวัดทั่วไปเท่ากับวัดที่เป็นเจ้าคณะปกครอง เป็นผู้บัญชาได้ นะ อย่างผมเนี่ยไม่ใช่วัดไม่ใช่ไม่รับตำแหน่ง แต่ก็ได้เป็นพระอุปัชฌาย์ นะฮะ เราไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้นหรอกแต่ พอถึงเวลาเขาเรียกร้องให้เรา แล้วก็เขาเสนอเราก็สนองไม่ปฏิเสธ ไม่วิ่งเต้น แต่ทำหน้าที่วิ่งเต้นธรรมะปฏิบัติ ตรงนี้แหละขอฝากพระคุณเจ้าทุกรูปไว้เวลาไปแล้ว สิ่งสำคัญท่านทั้งหลายอยู่แต่ละที่แต่ละภาค แต่ละจังหวัด ทำเลขที่วัดไว้ ว่าวัดนี้มาจากไหนรูปนี้มาจากวัดไหน รวมตัวกันจัดงานปฏิบัติธรรม จากวัดนี้ อยู่ใกล้กันตำบลนี้จังหวัดนี้ จากวัดนี้เพื่อนไปช่วยวัดนี้ ต่างมาช่วยกัน เวลาทำงาน แล้วท่านจะไม่ว้าเหว ไม่ใช่ไปแย่งกันพูดนะ ฉันอยากพูดผมอยากจะพูดคุณไม่พูดไม่ได้ผมพูดดีกว่าไม่ต้อง นะ โรงเรียนทุกโรงเรียนทุกจังหวัดเดี๋ยวนี้ต้องการพระวิปัสสนาจารย์ ขอมาที่ผมเยอะมากเลยยิ่งภาคเหนือเนี่ย มากเลย ไม่สามารถจะหาให้ได้ทุกที่ ถ้ายังไม่ผ่านอบรมก็ไม่ส่งไปอ่ะ อบรมแล้วถ้ายังมาต้องมาดูก่อน ว่ามีความจริงใจแค่ไหน ไม่ใช่ไป แจกซองพระป่าแจกซองเรียอะไรเขาอย่างเดียว มันไม่ใช่วิปัสสนาจารย์นะ ทำให้สูญเสียชื่อ ของศูนย์ วิปัสสนาจารย์เคลื่อนที่แห่งประเทศไทย ผมไม่เคยแจกซอง สอนเสร็จจบสอนเสร็จจบไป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  ไปอย่างนก ไร้เครื่องผูกพัน หน้าที่นั้นสำคัญของชีวิต ของความเป็นพระในครั้งหนึ่ง อืม นั่นแหละพระคุณเจ้าแล้วเราจะมีค่า เราจะมีคุณค่ามาก ช่วงนี้เราฝึกไปแล้วเราฝึกต่อกลับไปวัดฝึกต่อ ไม่ต้องไปแสดงให้ใครเห็นหรอก อ่าแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระตามปกติที่ระเบียบวัดเรามี เวลาไม่มีใครอยู่แล้วก็ปฏิบัติของเราในห้องเรา หรือที่ใดที่หนึ่งที่เหมาะสม อ่าไม่ต้องไปโชว์ เข้าอุโบสถบางวัดมีอุโบสถเข้าอุโบสถเลย อย่างผมเนี่ย ไปอุโบสถเลยไม่มีใครรู้ใครเห็น ปฏิบัติอยู่นั้นแหละ แต่หลวงพ่อเจ้าวาดเห็น ญาติโยมเห็น พอถึงเวลา ท่านก็จะเรียกเอาไปช่วยโยมสอนโยมแนะนำโยมหน่อย พอท่านเห็นเราแนะนำโยมได้ ท่านก็จะมอบให้เราทำหน้าที่นั้น ในวิธีการ แต่มีเรื่องใดต้องกราบท่าน หลวงพ่อเจ้าวาดให้ทราบ อย่าคิดว่าท่านไม่คิดนะ ท่านคิดแต่ท่านดูใจเราอยู่ ว่าจะไปได้กี่น้ำได้ไปได้กี่ยก ไม่ใช่ไปแป๊บๆเดี๋ยวไปจ้อยหาย นี่นะผมอยากฝากไว้แล้วก็อย่าลืมว่าไปแล้วจับกลุ่มกันไว้ จังหวัดนี้มีใครบ้างมีกี่รูปจับกลุ่มกันไว้ จังหวัดนี้มีใครบ้างจับกลุ่มไว้สุดท้ายพอมีงาน ยกขบวนคอนวอย จังช่วงนี้ชุดนี้ไปช่วยนี้ชุดนี้ชุดนี้ มันเป็นเครือข่าย พอเป็นเครือข่ายแล้วพลังมันจะมี พอมีพลังแล้วสามารถร่วมกันช่วยกันได้ นั่นขอฝากไว้นะพระคุณเจ้า จำกันไว้ให้ดีๆ อ่า มีงาน ดีที่สุดก็คือมีงานส่ง เข้ามาที่ศูนย์หาท่านอาจารย์การ อาจารย์การจะรู้ว่าเออช่วงนี้ชุดนี้ชุดนี้อาจารย์ชุดนี้รูปนี้รูปนี้ประจัดงาน อ่า บางทีทำท่านก็จะเห็นละ ตรงไหนที่ผ่านไปตรงไหนที่มีงานก็จะไปสามารถไปเยี่ยมเยียนได้ ไปเยี่ยมเยียนได้ น้ำท่วม ไฟไหม้ ก็จะสามารถไปช่วยกันได้ คนละเล็กคนละน้อย นั้นเพื่อการเกื้อกูล เกื้อกูลเป็นคำหน้าที่ของพระที่โยมเกื้อกูลเราได้เราก็เกื้อกูลโยมได้ โยมเกื้อกูลเราแต่เราไม่เกื้อกูลโยมก็หมดจบ นั้นขอฝากพระพุทธเจ้าว่ากลับไปแล้ว อย่าลืมตัวว่าเราเป็นลูกวัด อย่าลืมตัวว่าเราเป็นผู้ช่วยหรืออะไรก็ตามหน้าที่ที่สำคัญ จงรักษาหน้าที่นั้นไว้ เมื่อท่านให้เกียรติเราเราก็ให้เกียรติท่าน และรักษาเกียรติที่ท่านให้เราไว้นั่นแหละ เราจะอยู่ อย่างมีสุข นั้นขออนุโมทนา กับพระวิปัสสนาจารย์ทุกรูป จะอยู่ก็ตามจะไปก็ตามหรือจะสึกก็ตาม ให้กลับไปด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัย ทั้งชีวิต และเป็นผู้ บริสุทธิ์มีศีล สิกขาบทเป็นเครื่องนำ มีธรรมเป็นเครื่องค้ำจุน มีปัญญา เป็นตัวพิชิตปัญหาอุปสรรคทั้งปวงของท่าน ให้สำเร็จทุกท่าน ทุกประการเทอญ
ครับขอกราบพระคุณนะครับหลวงพ่อ พระครูปทุมภาวนาจารย์เจ้าวาดวัดป่าเจริญราษฎร์ที่มาให้ข้อคิดนะครับพระคุณเจ้า นะครับวันนี้ถือว่า ปิดโครงการอบรมพระ วิปัสสนาจารย์รุ่นที่ห้าสิบรุ่นต่อไปก็ห้าสิบเอ็ด นะครับ